นึงนะครับญาติธรรมเขาบอกว่าเขาก็สวดมนต์มา ปีกว่าสองปีแล้วคือเมื่อก่อนเขาก็ชอบเข้าวัดทำบุญนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเขาสวดมาเขาเริ่มไม่ค่อยอยากไปวัดก็ใช้การทำบุญออนไลน์กับหลวงตาแทนเพราะเขาเหมือนว่าเมื่อก่อนเขาไปวัดเนี่ยเวลาตาเขาเห็นหูเขาได้ยินเขาก็ชอบไปตำหนิติเตียนเงี้ยครับเขาก็เลยว่าเขาอยู่บ้านดีกว่าเงี้ยครับ
ถูก พวกที่ชอบตำหนิเนี่ยไม่ใช่จะฝึกได้ง่ายๆนะทุก
ครับ อืม
มันต้องเริ่มจุดแรกก็เริ่มจุดที่สองไป
ครับ
เริ่มที่สาม <laughs> เริ่มที่สี่ไปเหมือนหงุดหงิดเนี่ย ทีแรกก็หงุดหงิดละหงุดหงิดบ่อยๆเลยชิน
ครับ
นี่แก้ไขยากแล้วตอนเนี้ย ได้ยินได้ยินเสียงยังหงุดหงิดเลย ได้ยินชื่อยังหงุดหงิดเลย เนี่ยเนี่ยความเคยชินไม่ใช่ธรรมดา
อย่างคนนี้เขาบอกเขาเคยเขาเห็นเพื่อนทำผิดนะครับหลวงตาเขาก็เลยไปตักเตือนทีนี้เพื่อนไม่เชื่อ แล้วเขาต้องทำยังไงต่อครับ
มันไปตักเตือนเขาทำไมล่ะ หลวงตาไม่เมื่อก่อนก็ เป็นอย่างเงี้ยหลวงพ่อบอกอย่านะธรรมะ
ครับ
เดี๋ยวเองก็เป็นทุกข์แทนเขาล่ะ เดี๋ยวเองก็หงุดหงิดละ กูบอกไม่เชื่อโน่นนี่นั่นละ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เราจะเสร็จเองอ่ะมันอ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะ เพราะมันไม่รู้เรื่องไง
เขาบอกหวังดีครับ
ไอเรารู้เรื่องเนี่ยอยากให้มันรู้เรื่องมันเป็นไปไม่ได้ยังไงล่ะ
ครับ
เป็นไปไม่ได้อะ
เป็นไปไม่ได้ อืม
ทุกวันนี้ใครจะทำอะไรก็ได้อะ อ้าว มีคนมาถามเนี่ย ทำไปเลย อ้าวก็ถูกแล้วไง
ครับ
อยากทำก็ทำอ่ะ
อืม
ถ้าไม่อยากทำก็อย่าทำมาประมาณนั้นนะ
แล้วส่วนใหญ่หลวงตาไม่ค่อยขัดหรือไม่ค่อยจะ นี่ใครนะครับ
ไม่ ไม่ขัดฮะ เมื่อวานก็มีคนขอทำเหรียญนะ บอกไม่ไม่ทำ เฉพาะรูปหลวงตาเนี่ยไม่ให้ทำ
ครับ
แต่ให้ทำกับหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด
ครับ
จักรพรรดิ แต่หลวงตาไม่ให้ทำ จะทำอีกทีนู่นแปดสี่นู่น
อ๋อในวันเหรียญวันเกิดนะครับ
ใช่